โยโยโย 11โมงเช้าเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์บิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลา 5 ทุ่มตรง ชิงแชมป์สโมสรโลกรอบ 16 ทีมนะครับพาเมลัสจากบราซิลจะเจอกับโบตาโฟโกจากบราซิลนะครับสองทีมจากบราซิลมาเจอกันเองครับพาเมลัสผ่านเข้ามาด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม A นะครับผลงานชนะ 1 เสมอ 2 เกมล่าสุดเสมออินเตอร์ไมอามี่มา 2-2 นะครับต้องเดาใจเดลเฟอร์เรล่ากุนซือชาวโปรตุเกสในการคุมทัพเลยครับตัวหลักก็บูรินโรกับกุสตาโมโกเมสเป็น 2 เกมรับตรงกลางเนี่ยมีริชาร์ดรีออสแล้วก็มาริซิโอครับนัดที่แล้วลงสำรองและยิงได้มีราเฟลเวกาเช่นเดียวกับแนวรุกเฟลิเป้แอนเดอร์สันอดีตนักเตะลาซิโอนัดที่แล้วไม่ได้เล่นเลยนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าเกมนี้จะมีส่วนร่วมหรือไม่ที่เหลือก็มีเปาลินโยก็ยิงได้นัดที่แล้วกองหน้าเป็นวิกตอร์โรเก้นะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับโบตาโฟโก้ผ่านเข้ามาด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม B ผลงานชนะ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดไปแพ้แอตมาดริดมา 0-1 นะครับเรนาโตไปวากุนซือชาวโปรตุเกสก็ไม่มีมาเตอุสที่ยังเจ็บนะครับแน่นอนทีมชุดนี้ดาวดังก็แบ็กซ้ายอย่างอเล็กเตเลสอดีตแบ็กแมนยูนะครับมีอเล็กซานเดอร์บาโบซ่ากับแชร์คุมเกมรับตรงกลางมีอารันกับมาลอนฟาริอาร์ตนะครับสามแนวรุกก็จะเป็นอาตูซาวานิโนแล้วก็อีกอร์เคซุสครับเจอกันมาล่าสุดก็คือในลีกฤดูกาลนี้ในลีกบราซิลนี่เจอมา 1 นัด 31 มีนาคมปรากฏว่าเสมอกัน 0-0 ที่บ้านพาเมลัสก่อนเกมเขามองพาเมลัสเหลื่อมนิดๆแม่แต่พี่เจตบอกเลยครับสูสีโบตาโฟโก้ก็ไม่ธรรมดานะครับเกมแบบนี้โบตาโฟโก้เนี่ยมีตัวประสบการณ์ด้วยครับเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมวัดใจโบตาโฟโก้พี่เจตมองว่าจะไม่แพ้แน่ใน 90 นาทีไม่เสมอก็พลิกชนะเลยครับให้เชียร์โบตาโฟโก้เป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย